สวัสดีค่ะเข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมไทยกันค่ะ ขนมไทยวันนี้นะคะเป็นเมนูซึ่งทำง่ายจริงๆค่ะ นั่นก็คือข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ วันนี้เอ๋จะใช้เป็นลำไยกระป๋องเนาะวิธีการทำไม่ยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาน้อยมากๆค่ะ ไปดูกันค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะเริ่มต้นนะคะเราจะนำน้ำเปล่านะคะ 2,000 มิลลิลิตรหรือ 2 ลิตรใส่ลงไปในหม้อค่ะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียว 300 กรัมค่ะสำหรับข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะอาจจะล้างด้วยสารส้มก็ได้ค่ะล้างหลายๆน้ำนะคะจนน้ำเขาใสเนาะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็เทลงหม้อเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็เปิดไฟกลางนะคะคนไปเรื่อยๆค่ะอันนี้คนเราจะไม่หยุดมือนะคะเพราะว่าเดี๋ยวข้าวเหนียวเขาจะไหม้ติดก้นหม้อเนาะคนไปเรื่อยๆจนข้าวเหนียวเขาสุกค่ะแล้วเม็ดเขาจะใสนะคะ ค่ะหลังจากที่เขาเริ่มเดือดเนี่ยก็จะใส่ตัวใบเตยนะคะมัดแบบนี้นะประมาณ 3-4 ใบนะคะเพื่อเพิ่มความหอมของข้าวเหนียวเราค่ะ ค่ะจะสังเกตว่าเม็ดเขายังขุ่นอยู่เนาะยังใช้ไม่ได้นะคะ น้ำก็เดือดอันนี้เราเบาไฟลงได้นิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็เขาจะเริ่มใสแล้วล่ะค่ะ ค่ะเราก็คนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เราใส่ใบเตยนะคะจะทำให้ข้าวเหนียวของเราเนี่ยยิ่งมีกลิ่นหอมใบเตยมากขึ้นนะคะ ค่ะอันนี้เขาก็เริ่มใสแล้วล่ะค่ะเราลดไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะ ค่ะคนเข้าไปเรื่อยๆค่ะจนเขาใช้ได้เนาะ ค่ะพอเขาใช้ได้แล้วนะคะเราก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะวันนี้เอใช้น้ำตาลทราย240 กรัมนะคะ ค่ะแล้วคนให้เข้ากันค่ะ เขาจะไม่หวานมากนะคะจะหวานกำลังดีเนาะ ค่ะหลังจากนั้นก็ใส่น้ำเชื่อมลำไยลงไป70 กรัมค่ะเพื่อเพิ่มความหอมของตัวขนมของเรานะคะอันนี้นี่คือสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ลำไยกระป๋องเหมือนเอเนาะก็จะมีน้ำเชื่อมอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆที่ใช้ลำไยสดเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราสามารถชิมรสดูได้นะคะว่าหวานโอเคหรือยังกำลังดีหรือยังนะคะถ้าเกิดว่าไม่ชอบหวานเนี่ยทยอยใส่น้ำตาลทรายได้นะคะอย่าเพิ่งใส่เขาหมดเนาะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาใบเตยออกค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ลำไยลงไปตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เอใช้1กระป๋องเลยนะคะ ก็ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นเนื้อลำไยใหญ่ๆแบบนี้น่าทานเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะปิดไฟค่ะ ค่ะ แล้วเราก็พักส่วนนี้นะคะ เอาไว้ก่อนค่ะ พักตัวข้าวเหนียวเปียกของเราไว้ก่อน ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของกะทิกันค่ะ เราก็นำหม้อนะคะ ตั้งบนเตาเลยค่ะ เราเติมกะทิลงไป 300 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่าเป็นกะทิสดก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมเกลือลงไป 1 ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ตั้งไฟอ่อนค่ะ คนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ให้เกลือละลายเนาะ ให้น้ำกะทิเขาร้อนค่ะ ระหว่างนี้เราสามารถชิมรสได้นะคะ ก็ดูความเค็มได้ตามชอบเลยค่ะ ตัวกะทินี่จะเค็มเนาะ ตัวขนมจะหวานนะคะ ค่ะ หลังจากที่เขาเริ่มร้อนนะคะ มีเดือดปุดๆนิดหน่อยให้ปิดไฟเลยค่ะ ไม่เช่นนั้นนี่กะทิเขาจะแตกมันเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราก็ตักตัวขนมแล้วก็หยอดด้วยกะทิตามชอบเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็นำลูกลำไยนะคะ มาตกแต่งถ้วยของเราให้สวยงามค่ะ หลังจากนั้นเราก็หยอดด้วยกะทินะคะ อันนี้ใส่ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ เป็นเมนูขนมไทยซึ่งทำได้ง่ายๆค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ